ฮั่นแน่กำลังมองหาร้านขายไก่ตันและสินค้าในต่างๆอยู่แล้วสิ ต้องนี่เลยร้าน ซี พี ยู Farm ร้านที่บริการเกี่ยวกับ map Blox Fruits Toilet Tower Defense All Star Tower Defense และ Pet Simulator เก้าสิบเก้า นอกจากนั้นยังมีบริการกล่องสุ่มต่างๆในราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน unit และตัวละครใน map ต่างๆ และยังมีบริการขายไก่ตัน ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น และนอกจากนั้นในอนาคตอาจจะมีราคา หนึ่ง บาทเข้ามาด้วย ใครสนใจใช้บริการลิงก์เว็บใต้คลิปเลย และอย่าลืมไปกดไลค์และกดติดตามเพจเขาด้วยนะ เพราะว่าเพจเขาเนี่ยจะมีการแจกโค้ดฟรีทุกๆ สัปดาห์เลย สวัสดีด้วยนะครับผม ซี พี ยู นะ แล้ววันนี้ครับเราจะมาแจกซีรีส์ของ Blox Fruits อีกครั้งนึงเองนะครับผม ซึ่งสคริปต์ตัวนี้มีชื่อว่า Project Spectrum นะครับผมมี สอง เวอร์ชันนั่นเอง อันนี้เป็นเวอร์ชันเอ่อ แปดจุดศูนย์ นะครับ ก็คือเวอร์ชัน Special Edition นั่นเองนะครับ มีเวอร์ชันหนึ่งก็คือเวอร์ชัน X Generation นะครับ ถามว่าเวอร์ชันนี้ดียังไงเวอร์ชันนี้นะครับ คุณจะฟาร์มไวกว่านะครับ แต่ถ้าเทียบกับอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยฟังก์ชันเยอะกว่า แต่ว่าฟาร์มช้ากว่านะครับ ผมก็เลือกก็แล้วแต่เลือกใช้เลยนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งคอม ทั้งมือถือนะครับ อุปกรณ์เครื่องไหนก็ได้ที่มีตัวรันนะครับ ผมก็รองรับทุกตัวรันเลยนะครับผม นี่นะครับ รอรันแป๊บนึงนะ หลังจากรันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมคุณจะสังเกตได้ว่าคุณจะมีขาด้วนและหัวคุณก็จะหายไปนะครับ อันนี้คือฟังเอ่อ feature Thai Kid Mode นะเป็น config ที่เราจะทำการ automatic lock ไว้นั่นเองนะ ก็คือทุกสคริปต์ของเวอร์ชันเราเนี่ยนะครับของ Project Spectrum เนี่ยนะครับจะมีโหมดนี้นะครับผมก็คือเป็นโหมด Thai Kid Mode นั่นเองนะครับผมวิธีการเอ่อถ้าคุณไม่ชอบเนี่ยนำให้ทำการรีเซ็ตตัวนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเอ่อสคริปต์ตัวนี้ไม่มีคีย์นะครับ สามารถใช้ฟาร์มได้เลยนะ ฟังก์ชันก็เยอะมากๆนะครับ เหมือนสคริปต์เสียตังค์เลยนะครับผมโอเคแล้วเราจะมาฟาร์มนี้กันให้ดูกันนะครับ ก็คือฟาร์มโบนะครับผมนี่ให้ดูความไวนะครับผมนี่ไวแค่ไหนนะครับ ผมให้เป็นไวอันดับหนึ่งเลยดีกว่านะเพราะว่าผมไปเทียบมากับหลายๆสคริปต์มาเรียบร้อยก็ถือว่าอันนี้แหละอันดับหนึ่งนะครับ เวอร์ชันนี้ผมทำคนเดียวนะครับ แต่ถ้าอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็น X Generation เนี่ยนะครับ จะเป็นเอ่อเวอร์ชันที่ทำกับเวียดนามนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับ มี auto random bone นะฟังก์ชันก็เยอะมากๆเลยนะครับ ฟังก์ชันก็เยอะแยะนะครับ automate automatic นะครับ มีทำหมัดแวมไพร์ด้วยนะ แล้วก็เนี่ยนะครับ พวกเบาตรงบอตี้อะไรยังไม่มีนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือครบๆนะครับผมเนี่ยนะครับ มีการกันการป้องกันชื่อหลุดด้วยนะครับป้องกัน report นะครับผมนี่เต็มไปหมดเลยนะอินเตอร์ฟง interface นะครับผมนี่ webhook ก็มีนะครับผมนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าวันนี้ไม่เป็นเรื่องอะไรนะครับ ก็เอ่อผมก็ค่อนข้างง่วงเนาะทุกคนเนาะนะครับ ส่วนนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะทุกคน ขอให้ใช้ซิมอย่างสนุกนะครับ ลิงก์สคริปต์อยู่ใต้คลิปนะครับผมก็จะมีทิ้งไว้ให้นะครับสองเวอร์ชันนะครับ แล้วก็จะใครที่อยากจะเข้า Discord ก็สามารถเข้า Discord ได้เลยนะ เพื่อรับข่าวสารต่างๆนะครับผมประมาณนี้นะทุกคน ส่วนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สำหรับใครที่ยังเอาสคริปต์หรือตัวรันไม่เป็นนะครับ ผมวิธีการง่ายๆนะครับที่เข้า Discord ผมมานะครับ ซี พี ยู Community นะครับ สามารถกดดูตรงนี้ได้และสามารถกดเข้ามาได้เลย หรือถ้าใครเนี่ยไม่สะดวกตรงนี้สามารถเข้ามาในคลิปไหนของผมก็ได้ จากนั้นให้ทำการมาใต้คลิปนะครับ จะสังเกตเห็น tagging channel information นะครับ ตรงที่คอตรงนี้ให้ทำการกดคลิกไปเลย นี่คือ Discord ของผมนะครับ จะเข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ Discord ของผมมีอะไรบ้าง Discord ของผมเนี่ยจะมีการแจ้งข่าวสารข้อมูลต่างๆนะเกี่ยวกับตัวรันเกี่ยวกับหลายๆอย่างเลยนะครับ การแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับโปรอะไรแบบต่างๆนะครับ Verify ก่อนนะครับ เข้าดิสก็คือเข้ามาอ่านรายละเอียดแล้วกดอีโมจิตรงนี้เพื่อรับยศ Verify จากนั้นนะครับคุณจะเห็นห้องหลาย ๆ ห้องเลย นี่คือเอ่อตัวสคริปต์ผมที่ผมแจกไปนะครับ เป็นสคริปต์เอ่อของครับฮับผมเองนะครับ แล้วก็นี่นะครับผมนี่ก็คือ Mix and Service นะมาดูได้นะ นี่ก็อ่า stat ของตัวรันต่างๆ อันนี้คือสคริปต์ฟรีกดเข้าไป Copy นะครับ Copy สคริปต์แล้วมารันได้เลย แล้วก็โปรแกรมนะครับ Executor แล้วก็อันนี้คือสำคัญมากนะครับ จะมี Drive ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป จะสังเกตเห็นตัวรันหลาย ๆ อย่างเลย ตัวรันมือถือนะครับ เข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมสำหรับมือถือทำได้เหมือนกันนะ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็เนี่ยหาคีย์ตัวรัน emulator นะครับ เข้าไปเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น emulator นะครับ คลิกเอ่อดาวน์โหลดมาคลิกขวาแตกไฟล์ แล้วก็สามารถ install setup ได้เลยนะครับ อ่า นี่ก็คือ how to ต่างๆ นะครับวิธีการดาวน์โหลดตัวรันคอมมือถือวิธีการแจ้งปัญหาตัวรัน Discord ตัวรันต่างๆนะครับ ผมรวบรวมมาให้หมดแล้วนะครับ รายละเอียดยิบนะครับทำโดยผมเองคนเดียวนะ เออนะแล้วก็นี่คือดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมต่างๆที่ผมจะเอามาไว้นะ อี ที ซี ด้วยว่าและอื่นๆนะครับผม อ่า แล้วก็มาดูกันในนี้นะครับ ก็จะมีเนี่ยนะครับ เอ่อ emulator นะครับ stat ของ emulator ที่ผมแนะนำนะ แล้วก็เอ่อ bypass key อะไรต่างๆนะ bypass link แล้วก็นี่นะครับ partner นะครับ สามารถติดต่องานผมมาได้นะนะครับนี่เลยนะครับผมนี่รับโปรโมทสคริปต์โปรแกรมสคริปต์แล้วก็เว็บนะครับผมอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะทักมาได้เลยนะครับ อ่านรายละเอียดก่อนนะใครจะติดต่อผมนะครับ อ่านรายละเอียดให้ดีนะครับ ผมติดต่องานเท่านั้นฟอร์มมาได้ตลอดช่อง YouTube หลัก Discord หลัก แอคหลักนะครับ ผมประมาณนี้เนาะนะครับ